ตัวโน้ตเสียงแปลก ดินแดนแห่งป่าตัวโน้ตเล่นเพลงสุดโปรดดังแสบแก้วหู สัตว์ป่าเต้นกันครื้นเครง ตัวโน้ตบรรเลงเล่นจนเช้าตรู่ ตัวโน้ตเล่นเพลงร็อกดังวักจนไมค์พังเหล่าสัตว์เชิดชู ทุกวันเมามันกันใหญ่ใครทนไม่ไหวย้ายไปอุดหู วันหนึ่งมีโน้ตหน้าแปลกเสียงแหบพร่าแตกไม่เพราะเสนาะหู เหล่าสัตว์ไม่สนไม่โปรดเสียงเจ้าตัวโน้ตหน้าแปลกทั้งคู่ ไล่โน้ตเสียงแหบเข้าป่าสองโน้ตหมดท่านั่งหน้ามูทู่ วังเวงแต่งเพลงเอาไว้ไม่มีใครสนใจอยากใคร่ฟังดู เพลงร็อกเล่นกันทุกวันเจ้ายักษ์สุดกลั้นรำคาญอุดหู นานเข้ายักษ์ทนไม่ไหวนอนหลับไม่ได้จึงย่องมาดู หมายจับกินเจ้าตัวโน้ตหยุดเสียงเพลงโปรดร้องเต้นตู้วูสองโน้ตเห็นยักษ์มาแปลกส่งเสียงแหบแหบเตือนให้เพื่อนรู้ ยักษ์มาแล้วยักษ์มาแล้ว เสียงแหบถึงหูเทวดาร้อนใจลงมาเสกยักษ์ลงรู โน้ตแหบเสียงแตกได้กลับสัตว์ป่าต้อนรับลองฟังลองดู แม้เสียงจะแหบมากมาย แต่มีความหมายข้อคิดเป็นครู บทเพลงบรรเลงหวานหวานลองฟังนานๆเบิกบานพรั่งพรู